สวัสดีค่ะ ก็ที่ปรึกษาการขาย Toyota นครธนสาขาเทพารักษ์ค่ะ ต้อนรับเดือนกันยายนนี้ด้วยรถสวยๆ หล่อๆ ข้างๆ ก็คันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันรุ่งขึ้นนะคะ เอามาให้ลูกค้าทางบ้านได้ชมกันก่อน เพราะว่าต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Rocco ปกติฟังก์ชันการใช้งานครบครันอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะเพิ่มความสมบูรณ์แบบของ Rocco คันนี้ด้วยอุปกรณ์ชิ้นงานต่างๆ ที่ก็เพิ่มเติมเข้ามาใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็เพียบพร้อมมากยิ่งขึ้นอเนกประสงค์กันมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ จัดไว้ให้สำหรับแต่งอุปกรณ์หล่อๆตามเซ็ตคันนี้เลย รอชมกันช่วงท้ายคลิปนะคะ มีทั้งแคมเปญ แปดร้อย บาท แคมเปญผ่อนจ่ายสบายๆนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าว่าคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเป็น Revo Rocco เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ สีดำราคาณปัจจุบันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ เช่นเดิมถ้าเออขอโทษค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะว่าราคาจะเพิ่มจากคันเดิมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ ราคาก็เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดิมค่ะนะคะ อุปกรณ์ชิ้นงานชิ้นแรกที่ติดตั้งเข้ามาจะเป็นโช้คฝากระโปรงหน้าเลยค่ะ ครั้งนี้ให้ดูอุปกรณ์ไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าจัดเซตโปรโมชั่นแบบนี้เผื่อใครอยากแต่งแบบนี้ทั้งคันก็คือสามารถบอกได้เลย เห็นไหมคะ สปริงขึ้นง่ายมากๆนะคะ ก็ไม่ต้องใช้แรงเลย เวลาปิดก็คือเอื้อมลงมาแล้วก็เว้นไว้ประมาณหนึ่งฝ่ามือใช้แรงเล็กน้อยนะคะ ครั้งเดียวสามารถปิดสนิทได้เลยค่ะนะคะ Rocco สีดำนะคะ นอกเหนือจากหรูหรานะคะ ดูมาดเข้มแล้ว แล้วก็บึกบึนด้วยกระจังหน้าของเขาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ นี่ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะคะ คิ้วซุ้มล้อมีมาอยู่แล้วพร้อมด้วยเอกลักษณ์ลายล้อของ Rocco นะคะ ลูกค้าหลายคนอาจจะเคยบอกก็ว่าทำไมไม่ขึ้นไปรีวิวในรถบ้าง ทำไมไม่รีวิวสเปค เพราะว่ารถรุ่นนี้ก็เคยรีวิวทั้งสเปคภายนอกภายในให้ลูกค้าได้ชมแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากทราบสเปคคันนี้เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ลูกค้าสามารถไปจิ้มชมในโปรไฟล์ของก็ได้ด้วยนะคะ มีหลายๆรุ่นให้เลือกชมเลยนะคะ รวมถึงรถที่ตกแต่งแล้วเนี่ยเป็นรถที่มีเจ้าของแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากไปยุ่งอะไรกับภายในของลูกค้ามาก ต้องขอสงวนไว้นิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะพาชมให้ดูนะคะติดราวหลังคาของแท้ Toyota ค่ะ เหมือนที่เคยบอกก็คือจะมีสีเงินแล้วก็สีส้ม แต่ว่ารุ่นที่ชนิด เอ่อ รุ่นที่ลูกค้านิยมติดมากที่สุดก็คือจะเป็นสีเงินนะคะ เข้าได้กันกับรถทุกสี แผงบังแดดข้างของแท้ Toyota มาพร้อมด้วยติดฟิล์มเซรามิกไฮคูลคันนี้นะคะ ชอบความเข้มนะคะ ก็เลยติดหน้าเต็ม หกสิบ แล้วก็รอบคันที่เหลือก็จะเป็น แปดสิบ ค่ะ เพิ่มความบึกบึนนะคะ เบ้ามือจับสปอร์ตชิ้นงานที่ฮิตที่สุดของก้อเลยนะคะ เข้าเซตกันด้วยฝาถังโครเมียม ต่อให้รถเราจะเป็นสีดำลูกค้าสังเกตชิ้นงานไหมคะ ต่อให้เป็นสีดำมันก็จะมีการเล่นเส้นสายโครเมียม ยังไงชิ้นงานเราก็จะโดดเด่นเข้ากันกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ บันไดข้างมีมาจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวไปดูการตกแต่งภายในกันค่ะ ภายนอกสีดำ ภายในสีดำนะคะ แต่เราปูพรม หกดี ที่เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยเส้นสายสีแดงเข้าไป ฉะนั้นภายในรถของเราก็จะดูโดดเด่นแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นมาพร้อมด้วยพรมไวนิลที่เป็นลายกุชชี่นะคะ ที่จริงลายนี้ลูกค้าเลือกเองได้นะคะ ปูพรมก็ไปทำความสะอาดง่ายนะคะ กันน้ำกันฝุ่นกันเปอะนะคะ สวยงามด้วยค่ะ accessory ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ส่วนใหญ่แล้วติดแทบทุกคันนะคะ กล้องรุ่นใหม่ตอนนี้ก็คือสามารถเชื่อม ไวไฟ แล้วก็ดูผ่านมือถือของเราได้เลยนะคะ โรบานะคะ เดิมๆของ Rocco อยู่แล้วได้มาแบบนี้เลย พร้อมด้วยสติกเกอร์บ่งบอกความเป็นตัวตนของรุ่น Rocco ค่ะ ชิ้นพระเอกที่อยากให้ดูคันนี้เลยก็คือตัวนี้เลยนะคะ Roller lid ฝาปิดท้ายกระบะบานสไลด์แบบอลูมิเนียมนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เคยรีวิวให้ชมแล้วแต่ว่าจะเป็นสีเงิน แต่ชิ้นนี้จะเป็นสีดำนะคะ ชิ้นงานจากไฟเบอร์กลาสเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นของยี่ห้อ Carry Boy นะคะ ยี่ห้อดีมีคุณภาพดีทนทานใช้งานง่ายอยู่แล้วนะคะ คันนี้ติดเป็นแบบ manual นะคะ มีกุญแจล็อกเปิดปิดให้ลูกค้าด้วย นะคะฉะนั้นเนี่ยคันนี้อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นเพราะอะไรเวลาลูกค้านั่งโดยสารด้านในมีสัมภาระใช่ไหมคะเกะกะหรือสัมภาระเยอะอะไรก็ตามแต่มาวางฝาท้ายกระบะได้เลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวของปลิวไม่ต้องกลัวของหายนะคะหรือโดนแดดโดนฝนก็ตามแต่นะคะเพียงแต่ว่าเวลาฝนตกหนักๆอาจจะกันฝนได้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวก็จะใช้งานให้ดู ตัวนี้มันจะเป็นบานสไลด์นะคะมันจะเลื่อนได้สาม step นะคะก็คือเลื่อนสามารถเลื่อนสุดได้เลยนะคะรวมถึงนะคะตรงนี้ ขอบฝาท้ายกระบะอันนี้ก็ติดตั้งให้ นะคะต่อให้ลูกค้าไม่ติด roller lid ก็จะติดให้ลูกค้านะคะเพราะว่าขอบกระบะของเราเนี่ยจะได้ไม่เป็นรอยนะคะแล้วก็รถเราก็จะดู ดูสวยงามเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ ตัวที่ลูกค้าเห็นจะเป็นผ้ายางในรถที่ก็คืนลูกค้าไปเพราะว่าเราปูพรมเข้าไปเราก็ดึงผ้ายางตัวนี้ออกนะคะลูกค้าดูชิ้นงานของเขาของ Carry Boy ท่อระบายน้ำเห็นไหมคะขนาดใหญ่เลยฝนตกหนักๆก็ระบายน้ำได้อย่างดีเลย นะคะ มีสีเงินแล้วก็สีดำ คันนี้ติดตั้งเป็นสีดำนะคะ นะคะ แวะปั๊มจอดข้างทางนะคะไม่ต้องกลัวของหายนะคะแล้วก็ Rocco นะคะจะมีล้ออะไหล่ที่เป็นล้ออลลอยด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยติดตั้งเป็นล็อกยางอะไหล่ให้ลูกค้านี่จะมีกุญแจล็อกยางอะไหล่ accessory แท้ของ Toyota มาให้ลูกค้าด้วยค่ะนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะรถ Rocco นะคะจะมีการพับและปรับเก็บกระจกด้วยไฟฟ้าจากด้านในอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่มความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นลูกค้าให้เราติดตั้งเป็นชุดพับกระจกอัตโนมัติเลยนะคะลงรถมาไม่ต้องปิดจากด้านในเลยค่ะล็อกรถปุ๊บ พับและปรับเก็บ โดยอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆทั้งคันแบบนี้ออกรถแปดร้อยบาทรับไปเลยค่ะผ่อนจ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะคุณสมบัติเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ยังออกได้จริงๆเหมือนเดิมค่ะเพียงนะคะขอให้ลูกค้ามีคุณสมบัติตามนี้ก็คือเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกินสองปีหรือมีสำเนารถยนต์เกินสองปีนะคะประวัติเครดิตดีไม่ติดบูโรแล้วก็รายรับ cover กันกับตัวค่างวดแต่บางคนบอกว่ารายรับเราน้อยทำไงดีหาคนกู้ร่วมมาให้ก็คนหนึ่งเดี๋ยวก็จัดการให้นะคะหรือนะคะ ลูกค้าท่านไหนมีเงินดาวน์นะคะ อยากแบ่งจ่ายสบายๆนะคะ มีโปรผ่อนยาวๆ ตอนนี้ให้ยาวนานถึง เก้าสิบหก งวด รอๆทั้งคันแบบนี้ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหก งวด จัดโปรให้เลยค่ะ ผ่อนจ่ายเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆ เท่านั้นเอง ไม่ต้องมาจ่ายหยุมหยิม ไม่ต้องจ่ายจุกจิก จ่ายเท่านี้ก็คือจะได้ไปสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่โปรที่ก็แจ้งนะคะ การันตีเอาไว้ให้ก่อนนะคะ ภายในวันที่ สิบของเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะ เพราะว่าอย่างบางโปรที่ว่ามีโปรช่วงสั้นๆ เวลาลูกค้าโทรมาลูกค้าจะบอกว่าทำไมไม่ได้ตามที่ลงคลิป เพราะว่าแต่ละคลิปอะค่ะ ดอกเบี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นคลิปนี้ การันตีเอาไว้ให้ก่อนนะคะ ต้องทำสัญญาไฟแนนซ์ภายในวันที่ สิบ ของเดือนกันยายนนี้เท่านั้นเอง หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ทราบนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ก็จะปลายปีแล้วนะคะ รีบทำสัญญาไฟแนนซ์รีบตัดสินใจนะคะ ปลายปีจะได้มีรถสวยๆไปเที่ยวกันค่ะ ฝากรถสวยๆเอาไว้ให้ตัดสินใจกันอีกสักคันหนึ่ง แล้วก็แคมเปญดีๆเอาไว้ให้ตัดสินใจกันนะคะ อยากได้แบบไหนก็สามารถโทรมาคุยได้นะคะ ฝากกดติดตามเอาไว้นะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้มีรถสวยๆก็จะนำมาฝากให้ชมกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ